ใครที่อยากจะหมดกังวลเรื่องผม ไบโอนอกจ้ะ
อันนี้คือเขาทำถูกใช่ไหมพี่ไก่
ช่วยไงเพราะว่าเราต้องรอเอฟเฟกต์กันไปรอกันไปรอกันมา พี่กิก3 ชั่วโมงบุม3 ชั่วโมงหมด day พอดีไม่ได้ถ่าย อุ้ย พี่กิกมาช่วยหนูติดชิ้นเนื้อนะ
ทำไมเธอทำรุนแรงอ่ะ
แรงเหรอ มีตรงไหนเจ็บไหมคะพี่กิก
ไม่มี
พี่กิกเขากัดฟันพูดอะเธอ
ใช่พี่เห็น นี่ชิ้นเนื้อเขาหลุดติดมือ
ไม่เอาเป็นรูนะ
นี่ฟองน้ำอย่างดีสั่งจากอิตาลีเลยนะ อะไรนะพี่จะเอาล้างรถเหรอ เห็นไหมหนูช่วยเร็วขึ้นไหม
รูปใช่ไหมกันเดียว
หนึ่งหัวใช้ตั้ง4ช่างเลย
นับตัวเองด้วยเหรอ
เป็นช่างแล้วหนึ่งเจ็บไหมคะเจ็บทนนะคะเจ็บทนนะคะ เจ็บทนนะคะ นี่มีรูนี่มีรู
ใช่รูระบาย
อะไรเหรอ อ่ะจริงปะเนี่ย
จริงจริง
อันนี้หนาหนา
ใครทำ
สีเหนียวเนี่ย
แป๊บนึงครับ
รอแห้งนะไม่น่าทาหนาเลยอยากให้เนียนกริป อยากให้เนียนกริปค่ะ นี่ มีประโยชน์กว่าค่ะ
หมายถึงผมเหรอ
ใจ จริงจังมากเลยนะจริงจัง
แต่เขาจะเอาซีนต่อไปแล้วนะบูม
ใช่ต้องรอนี่ไงต้องช่วยให้พี่กิกเสร็จเร็วๆเป็นผีเปียกก่อนเลยผีเปียก
เปียกเปียกมีแต่เปียกตลอด
แต่แค่พ่นๆใช่ไหม
เขาจะให้เธอกระโดดลงน้ำ
จริงปะเนี่ย
พี่บูมจ๋าเอาอันนี้ครีมลองก่อน อันนี้รองพื้นแบบที่ใช้กับนักแสดงปกติที่พี่บูมใช้อยู่
ใช่แต่หมดอายุ
ทำไมรู้นะ แต่ว่าอีถ้วยเล็กๆมันก็เป็นรองพื้นผสมกาวก็คือถ้าจิ้มผิดอันก็งานงอกเลย
เดี๋ยวตอนบูมให้พี่กิกมาช่วยด้วยไหม
เดี๋ยวช่วยติดชิ้นเนื้อ
พี่กิกเข้าฉากไม่ใช่หรอคะนี่เนียนมากเลยเนียนเหมือนฉาบปูนเลยฉาบปูนเลย
โอ้โห หนาไปหรือเปล่า
ไม่มีพระรูปไหนเนียนขนาดนี้เลยนะ
ก็อย่างที่เรารู้ พระรอดเป็นพระปฏิบัติ หลังจากที่บวชแล้ว ก็เฝ้าแต่บำเพ็ญเพียรบารมี
อิทังสัพพะเพตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ
ช่างบุญ
ไม่เอาก้อนนะ สรุปช้าทั้งคู่ ปิดกองรอปิดกระบูม
สลับกันรอ
เออ
อย่าขำค่ะเดี๋ยวคอหลุดเดี๋ยวคอหลุด เดี๋ยวคอย่นค่ะ
เธอต้องช่วยไปซับเหงื่อด้วยนะตอนเขาเข้าฉากอ่ะ
เดี๋ยวหนูมีพัดลมแขวนคอให้
มาลิ มารับส่วนกุศลด้วยนะ
กูไม่เอากูไม่เอาคุณจากพวกมึง งานเข้าสู่เส้นผม น่ากลัวยังเลยอ่ะ เอออีชอย ตอนเนี้ย
ปิด
ตัวองุ่นไปหมดแล้วเนี่ย
น่าจะใช่ เพราะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเดิน
ผีอู่ซ่อมรถ
ผีอู่ซ่อมรถอะงานช่างอะลูกค้ามารับรถหรือยังครับ ผมเปลี่ยนล้อให้แล้วนะครับช่วงล่างตอนนี้ขับนุ่มเลย อุ้ยน่ากลัวมากเลยอะ น่ากลัวมากเลยอะอุ้ยเป็นผีชี้โครงเลยอะ หนังเรื่องนี้ผู้ปกครองควรแนะนำ เฮ้ยกลัว ขอพยาธิเลยอะ กลัวพยาธิขึ้นอะ โอ้ สถิติกับแบบว่าทีมนี้นะคะ คุณเคยอยู่ที่6 ชั่วโมงแต่เมื่อกี้เหมือนหลับแล้วตื่นแล้วโอ้โห speed มากค่ะเขาบอกว่าพื้นดี <laughs> พื้นแล้วเหมือนผีอะ ก็คือพื้นดีก็เลยแต่งเร็วน่าจะประมาณชั่วโมงเนาะ40 นาทีค่ะ โอเคเนี่ย อันนี้เป็นแค่แบบทาสีนะคะเดี๋ยวจะมีแบบว่าใส่แบบความเน่าเฟะค่ะแบบเป็นที่ติดๆวันนี้มี up level ล้างออกก็คือเดี๋ยวพี่ไก่จะช่วยขัดค่ะ มีน้ำยาล้าง แต่บุงเคยแต่งเอฟเฟกต์กับเขา เขาให้น้ำยาขวดลิตรแกลลอนนะคะ ให้บุงกลับบ้านไปเลย พอเลิกกองดึกมาบูมอะคงล้างออกไม่หมดหรอก เอาแกลลอนกลับไป ไปล้างเองต่อที่บ้าน
ถามว่าของเก่ายังเหลือไหม
ของเก่า <laughs> ของเก่าเหลือค่ะ ของเก่าเหลือ เพราะว่าได้เป็นแกลลอน แต่อาจจะหมดอายุเพราะว่าตั้งแต่อังกอร์ ซึ่งหน้าวันนี้ที่หล่อมาเป็นแบบว่าแผลเน่าเฟะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเบ้าหน้าเดียวกันกับที่เขาหลอมหน้าบูมจากอังกอร์ไป พอดีเป็นความบังเอิญค่ะ
ความตั้งใจของทีม
อ๋อเป็นความตั้งใจของทีม จะได้ไม่ต้องแบบนัดมาหล่อหัวใหม่ โชคดีที่มีหัวเก่าอยู่แล้ว แต่ใช้เสร็จปุ๊บ บอกบูมบอกว่าบูมเดี๋ยวพี่เอาหัวมาคืน หัวหนูยังอยู่ที่ออฟฟิศพี่อยู่เลย เอ๊ะนี่ผีจมน้ำหรือกระสือเนี่ยได้หัวตัวเองกลับบ้าน ยังไม่เสร็จเหลือใส่คอนแทค แล้วก็ up level ในการติดหน้าเน่าค่ะ กลัวไหม กลัวไหมคะ
อันนี้ step ที่เป็นเส้นเลือด
โอเคโอเคโอเคอันนี้ก่อน ยังไม่ได้ใส่ก็มีใส่ก็ใส่
พวกเองมาทำอะไรที่เรือนข้า เหมือนใครเปิดไฟอยู่ในนี้ มองเห็นเป็นวงขาวๆอ่ะ เฮ้ยกลัวว่ะ
แขนเอาแขน
น้ำตาเทียมอ่ะ ต้องมีตาแห้งอ่ะ ตั้งแต่
ถ่ายคุณถ่าย
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน จนพระอาทิตย์ตก มารีขี้ขลาดมารีไม่เคยสู้คนเลยทำไมมารีตาขาว เวรกรรมต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนด กูไม่ได้เก่งไปกว่ามึงเลยทำแต่สันดานมึงมันเลว อีสร้อยก็เลว
ปึ๊บ ที่ผมอยากให้พี่บูมก้าวเข้ามาพี่บาสก่อน ปึ๊บ
กูเอง
พึ่ง แล้วกูเองเสร็จพี่นุ่นเล่นเผื่อไว้ให้หน่อยเปิดโดนกระชากหัวไปแล้วเดี๋ยวพัดก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวไปหน้านี้
ใช่แล้วตอนนี้เสียงหัวเราะ <laughs> หัวเราะปุ๊บก็มาอยู่ข้างหน้า ใช่ไหมกูเอง
เขาจะอยู่ข้างบน
ใช่จิกหัวอยู่บนเนี้ย
ดึงขึ้น
นี่ ใช่นี่อย่างนี้
อีมาลิ กูเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงหนีกูไม่พ้นหรอก มึงหนีกรรมชั่วที่มึงทำไม่พ้นหรอก อีสารเลว
สารเลว งับไปเพราะเมื่อกี้มันงับไปมันก็ต้อง
ต้นหน้านี้แหละ
ใช่ใช่เธอว่าตันเหยียบไปถูกต้องนะ เอาเป็นไร
ขอโทษนะคะพี่นุ่น มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
And action
ลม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 
ลมเข้ามาลมอีกที And action
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก มึงหนีกรรมชั่วที่มึงทำไม่พ้นหรอก ไอ้สารเลว
กล้อง Set and action
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก มึงหนีกรรมชั่วที่มึงทำไม่พ้นหรอก ไอ้สารเลว อีมะลิ กูเอง มึงหนีกรรมชั่วที่มึงทำไม่พ้นหรอก ไอ้สารเลว